ง คโต ยา ทิชา นา งสี สัง สเม ติ ภา รัต ถวายโช ง อันว่าพระมนชรา ภา รัตทวาทชาติเข็นใจ ขัดฉัน ตนตางแกก็ตาย เต่า ตามอรัญญวิธี มีสำคัญเขาและไม้ อันนายพันเน จระเจตบุตรบอกแจ้งแล้วแต่ลาง อัฏฐังสังอจุตังก็พอ ประสบ พบพระสิทธาจารย์จอมอจุตใจ จงเจริญ จันยายอดอยู่ พิง โอกองกองกูลนาพิธีกระทำนมัสการ จึงกล่าวคำปฏิสานทานตาย ถามถึงทุกขภัยพยาที่แลเลือบยุง บุงรานริน กินซึ่งโลหิตสันพังอสรพิษพวกพา ลามารุขรายกา อันจะรบก วนถามที่ ทวนถึงที่เที่ยวแสวงหามูล พลัง
พระสิทธาจารย์เจ้าจึงแจ้งเหตุว่าสันพภัยอาเพศไม่พาทางกระทำลาย ทั้งมวลังพลาหานก็หาง่าย ไม่ฝืดนะเครื่อง ขัดนะสุลพลเอ็มนางโอด อันจะขบในชาน เชิญแต่ชีชำระในเท้า เสียสิ้นธุลีในโลงน้ำ แล้วกระทำพุทธกิจ กินละผลไม้ มีอยู่มากคราน ที่จะฉันก็ฉัน เถิน น้ำฉันเราก็ตัก ไว้ ในตุ่มเต็มตามแต่จะปรารถนา ท่านทุเลศสัลจรมาในวันนี้ นามเสียสวัสดิ์วิเศษ เขตเกษมสารการเจริญอย่าลังลอย เล่งฉัน เธอ นันทชี
พระเจ้าข้า เจ้าพระคุณใจ อารีรบจะให้รับประทานทรงพระคุณ อันใดปานก็บ่มีได้ ข้า ถ้าอาจารย์จะขอรับดำรง ไว้ ที่วาง กล่าว ด้วยคาถาอุตสา สืบสองเฉพาะหน้ามา ทางนี้ ด้วยว่ามี กระมลมุงมาดไม้ ประสงค์จะใครประสบ พบพระองค์อัครบรมธานาธิบดี อันมีนามว่าพระเพชรยันดร อดุลดวงดีโลก เลิศกษัตริย์ในสากล ยันทิชานาสิสังสมี พิ และพระผู้เป็น เจ้าแจ้งตำบลละบอ ผิด ที่สถิตสถาน จงโปรด กล่าว ขายพระทา จารย์ให้ทราบเหตุแน่สักน้อย
เม มึงนี่ชะลอย ถอยทอละลักอุลามก มัก อาทาน ใช่จะมาด้วยวังสวัสดิ์เป็นทางสวรรค์นั้นหามิได้ มัน แย่ ดังกูนึก แน่แต่ใน ใจไม่ผิดนะ เนต ชะลอย จะมาขอ องค์พระอาคาเลตลาชชายา ถ้าไม่ก็พระชาลีและกันหา ทั้งสององค์ ก็ท้าววันเธอ อ่ กมาทรง สร้างแสวงบุญบำเพ็ญพลเพิ่มผนวดในพนัสแต่ดงดอน มีแต่ลูกรัก สายสมรกับพระมิ่งมเหสี เป็น สามสี่องค์ด้วยกันและแต่เท่านี้ เห็นหน้า กันก็แต่เมื่อกาลาย หรือว่ามี ทรัพย์สิ่งอันใดที่จะได้ติดพระองค์มา มันในช่างไม่คิดอนิจจนิจจามีแก่ใจอย่างไรนอนนันทชี
อกุฏรูปาหังพนโต พระเจ้าข้า พระฤาษี เพิ่งมาผ่านโกรธขายท่าที นี้ไทยพระมนาโหดหินชาติเหมือนเชนวาน ไม่จง วังตั้งหน้ามาขอทานกระทำให้เสียจารีตรามราชวิสัยมหาศาลสืบประเพณี ถึงจะบริพาทพอ จนเพียงนี้ข้าน้อยก็นัก แน่นนึกเกรงไม่โกรธตอบด้วยว่าตัวตั้งอยู่ในความชอบไม่แพ้ผิด มานิวังจะใครประสบ พบผ่านบรมมาบ พิษพุทธพงศ์ ที่พานกร อันเป็นสีสวัสดิสุนทรทางทัศนา นุตริยธรรม อันอุดมด้วยว่าได้สโมสรสมาคม คบหา กับพระองค์ผู้ทรงพระปรีชา เชื่อปราดไม่มีเปรียบ ประโยรายศ อันใหญ่ ยิ่ง แต่จากเมืองมาอยู่ป่าเป็นความ จริง ข้า พระเจ้ายังมิได้เห็นพระองค์เลย พระคุณเจ้า เอ๋ยเอ็นดู เถิด ถ้ารู้แห่งจงช่วย ชี้ตำแหน่งแนว นิวาส สถานให้ แก่ข้า ทอาจารย์ นี้เถิด
ตั้งสุตวาตาปะโสพระไอจุตลือเสียได้สดับสารคดีมุสาวาท แท้ทีชาทรชนช่างมาบนลำพันพูดให้เชื่อก็เชื่อฟัง จึงให้พระมนยับยั้งอยู่อาศัยที่อาสมสิ้นส่วนแห่งราตรี ยังแท้ทีเท่าทะลีทกให้รับประทานมูลพลาหารของป่า พลันลุงกลางสว่างเวลา อรุโนไทย จึงพาพระมณไปสถิตที่ตนทางเถื่อนวิธี จึงยกทักษิณหัตถ์ขึ้นชี้ ให้แต่ชี้ จำระยะมันคาย จึงกล่าวเป็นสา ลังพระคา ถา นี้ ลามเม ด้วยกลมหา พรามพรหมบุตร บวชบรรพชา ชาติที่ชง ข้างพิสาย เอ สันเซโล นนนันแนและถนัดในเบื้อง นายนนนันก็เขาใหญ่ ยอดเยี่ยมพยม อย่างพยับเมฆ มีพันละนาเที่ยวขาว ดัง ดำแดงด้วยดิเลกดังลาย ลัด นบมานี แนมหน้าใคร ชม ครั้นต้องแสงพลังในตุเรียนทรงระดม ก็ดู เด่นดังดวงดาว แวววับ วับ เที่ยว วิจิตจำหลัดจำรู้ ลวง เป็นสี ลุง พุ่ง พ้นเพียงนักคำพรพื้น นาพางกาศ บางกองเกิดก่อนก้อนประหล ศิลา ลายและละเลื่อมละเลื่อมที่งอกงามเป็นแง่ เงือมจะงุมจะงกจะงอน พา ที่พุทธเพิ เป็นแผ่น พวนตาเพิงพัก บางแห่ง ลาว ก็เฮียนหัก หินเห็นเป็นลอยลาวลานและคาย ควรจะพิจารณา ด้วย ทานอุทกที่ตกลงเป็นหยาด หยัด หยด ย้อยเย็นเป็นเหน็บหนาว ใน ท้องธรรมเทียสถิต ไกล ต้นลายสถานบังเกิดนางแก้วกล่าวประการการจนะประกอบการ ตาล ด ลง ดูปลง ปลงเป็นช่องในชั้นในช่อง วิเทียนในชายโช ช่วงชัดชวานสว่างตา แสน สนุกในห้องเหมคูหา ทุกคน แห่งละโห ทาน เป็นที่เสพนา ใสสำราญแห่งสุรา ลัก หลากสด สันพาปีศาจมากกว่าหมื่นแส สะพรัง พฤกษ์พิมานแม่ทุ่งมัวไม้บรรดามีในเขานาน ยอมในทรงทศพิษในทสุขันลานจะจับในใจเป็นอานจิน คันธมาตโน จึงเรียกว่าน้ำเสียคลินคันธมาตมหิมา เห็นประดับ ด้วยพฤกษา ทรงสุคนประชาติ10 ประการมี เชิญพระเชียจงไต่ เต้า ตามตีนเขา ขังอุตลาภิมุข ขเมนนาไม้เชียงเหนืออย่านอนใจ นนนั่นคือหมัวไม้ มีอันเนกนา นานับมีทวน นิลา และสลังล้วนสูงสลอน บังออกแนอและชอนช่อ ผลประกาย เกินกำกิ่ง การและกุ้งแก้มน้ำใบวิบุลบัตนาบาง เขียวจะอุ้มเป็นผู้อุ้มตังดังจอมเมฆ มัว เป็นหมอกมูล สันพันตระกูลที่ชายก่อน ก็เกริ่นลองกำกิ่งลูกขาเรียง ลาย คลัน นา เมื่อ ลมในชายลำพายพัด กิ่ง การก่อไกว กวัดสะบัด โบกลำตนก็เยื่อนโยกโยนอยู่ไปมา อิวมานวา เหมือนมา นบ เสพนะซึ่งสุราเมื่อแรกเริ่มพึงรู้ รส ได้ดูด ดื่มในคราวเดียวไม่ทันหมดก็เมาไม้ จะตั้ง ตรงดำรงกายบ่ลัง ลอด ด้วยสุรา ลายฤทธิ์ที่แรงเมา ใน พื้นภูมิภาค นั้นเราก็แล เลือ ล้วนภากา กุมมาหล่นลงกลางเกลื่อนที่กลางดินดูดาสดา สัตว์ทลายหริตา พัลนยา แผลก็ขึ้นสะพรังเขียวว่าคือสร้อยคอ คนไม่อยู่ละโยละยับ อ่อนละอ่อยยิ่งกว่าสำลี ยาย ยอดไม่ยาวสั้นเสียองคุลี มีเสมอ กันไม่กำเกิน อันพ้นทางที่จะเดินนั้นสะดวกได้ สบาย บาท บทในท่านจจะเริญใจ ทั้งพงไผ่ พัดทุเรียละอองอะไร เอียด เป็นฝุ่น ฟุ้ง ก็มีในเฟืองฟืน ด้วยยา แพรก ขึ้นป่วยปกไม่เป็นเพื่อนภูมินสถาน ที่ ลยอม ให้เกิดวัฒนาการกำหนัดนาย กำหนดนามมิ่งไม้ อันมีผล มี มาพฤกเป็นต้นดังสำแดงมา ในจุลวรรณนา
พระมา มี ดูการมังหา พระ ผู้ประพฤติพรตพรหมจรรยาม เราจะพรรณนาถึงสัมมาสี อันมีอยู่ที่แท้พระอาสมศิวา วาส แห่งสมเด็จบรมบาทบ พิษพิชิตพิชัยเฉลิมชาวเชตุด รารา